โอ้โห สวยจริงอะไรจริงอนกยูง หางอลังการเหมือนใส่ชุดเดินพรมแดงตลอดเวลาเลยนะ สัตว์ทั้งหลายต่างชื่นชมในความงามของนกยูงสาว นางหันมาช้าๆ แล้วตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งตาเป็นประกาย ฉันไม่ได้สวยเพราะหางหรอก ฉันสวยเพราะฉันรู้คุณค่าของตัวเอง ทุกก้าวที่ฉันเดินคือการเตือนว่า ความงามที่แท้จริง คือการรู้จักตัวเอง ด้วยความงามของนกยูงก็ย่อมมีผู้ที่อิจฉาริษยาเป็นเรื่องธรรมดา อีกาหัวเราะเยาะว่า เจ้ามีแต่หางสวย มิได้มีค่าอะไร อีกาแขวะเบาๆ หางฟูฟูนั่นอะ เอาไว้โชว์เหรอ เดินทีเหมือนเดินแฟชั่นวีคอตลอดเวลาไม่เมื่อยบ้างเหรอ นกกระจอกก็เสริมว่า เสียงเจ้าก็ไม่ได้ไพเราะเท่านกกาขับร้องด้วยซ้ำ กระรอกหัวเราะขบขัน นั่นสิเจ้าเอาแต่กางหางอวด วันๆไม่เคยทำงานเก็บอาหารเหมือนข้า แม้แต่เต่าก็ส่ายหัวแล้วเอ่ยว่างามไปใหญ่ ถ้าไม่อาจใช้ปัญญานำทางชีวิต นกยูงหันมาช้าๆ พร้อมเสียงพัดหางเบาๆ อีกาขี้อิจฉาว่าหางเธอนี่เหมือนพัดลมติดตัวเดินผ่านที ลมตีหน้าเลย โอ้ยอ นกยูงได้ฟังทุกถ้อยคำดูหมิ่น แต่ไม่ตอบโต้ด้วยวาจาคมคาย ไม่ประชด ไม่เยาะเย้ย นกยูงเพียงแผ่หางอันสวยงามออกกว้าง ตาสีรุ้งนับร้อยนับพันปรากฏขึ้น ขนหางของข้าแต่ละเส้นมีตานับพัน เหมือนสายตาที่เฝ้ามองตนเอง เพื่อเตือนใจมิให้โกหกหรือทำผิด แม้ในที่ที่ไม่มีใครเห็น นกยูงหันไปทางสุนัขป่า เจ้าปากกล้า แต่ใจเต็มไปด้วยความกลัว สุนัขป่าหนีไป ไม่กล้าเอ่ยคำใด นกยูงหันไปหากระต่าย เจ้าดูอ่อนโยน แต่ใจเต็มไปด้วยเล่ห์กล หวังเพียงเอาตัวรอด กระต่ายก้มหน้าด้วยความอับอาย แล้วก็เจ้าลิง เสียงหัวเราะของเจ้าไม่ใช่ความสุข แต่คือกรอบปิดบังความริษยา ลิงเงียบลง ไม่กล้าเล่นตลกต่อ สัตว์ทุกตัวสั่นสะท้าน เพราะรู้สึกเหมือนถูกเปิดโปง นกยูงฝากข้อคิดว่า ไม่มีผู้ใดซ่อนความจริงได้ตลอดไป ความงดงามภายนอกหรือคำพูด ไม่อาจกลบเกลื่อนความจริงในใจได้ ความงดงามภายนอกนั้นย่อมร่วงโรยไปตามกาล แต่ความงามภายในจะส่องประกายยั่งยืนตลอดไป ความงามของข้านั้นแม้ไม่มีใครเห็นฉันก็ยังงดงามเหมือนเดิม สวยแบบข้านั้นไม่ได้มาแค่โชว์หาง แต่มีคลังปัญญาอยู่ข้างใน สัตว์ทั้งหลายที่ฟังอยู่ เงียบลงและต่างสำนึกว่า ความงดงามแท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ตาเห็นภายนอก แต่คือความงามที่อยู่ภายใน ความซื่อสัตย์จริงใจ มีสัจจะ คือผู้ที่สวยงามที่สุดในหมู่สัตว์ทั้งหลาย